คดีนี้เริ่มต้นขึ้นณศาลจังหวัดฉะเชิงเทราเมื่อข้อเท็จจริงปรากฏว่าทายาทต้องมารับผิดชอบหนี้สินของผู้ตายผ่านหนังสือรับสภาพหนี้ โดยมีประเด็นข้อกฎหมายหลักอยู่ที่ความสมบูรณ์ของนิติกรรมภายใต้การข่มขู่ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งหกห้า และ หนึ่งหกหก รวมถึงการนับอายุความมรดกที่สะดุดหยุดลงตามมาตรา หนึ่งเจ็ดห้าสี่ วรรคสาม และมาตรา หนึ่งเก้าสามทับสิบสี่ วงเล็บหนึ่ง พยานตอบคำถามทนายจำเลยเมื่อครู่นี้ว่าที่ยอมเซ็นหนังสือรับสภาพหนี้เพราะถูกนายงอขู่ว่าจะเอาตำรวจมาจับใช่ไหมครับ ทนายสมศักดิ์เริ่มการซักถามพยานจำเลยด้วยน้ำเสียงสุขุม ใช่ค่ะหนูตกใจกลัวต้องติดคุกเลยยอมเซ็นไป จำเลยตอบ แต่ในขณะนั้นพยานทราบดีอยู่แล้วใช่หรือไม่ว่าบิดาของพยานที่เสียชีวิตไปกู้เงินโจทก์มาจริงและมีโฉนดที่ดินวางเป็นประกันอยู่กับโจทก์ ทราบค่ะแต่หนูไม่ได้เป็นคนกู้ ครับแต่การที่นายงอบอกว่าจะแจ้งตำรวจหากพยานไม่ชำระหนี้ในฐานะทายาทพยานทราบหรือไม่ว่าตามกฎหมายการใช้สิทธิโดยชอบธรรมหรือการขู่ว่าจะใช้สิทธิตามกฎหมายไม่ถือว่าเป็นการข่มขู่ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งหกห้า ทนายสมศักดิ์รุกต่อ การที่เขาเชื่อว่าเขามีสิทธิทวงหนี้และแจ้งความตามสิทธิของเขาย่อมทำให้หนังสือรับสภาพหนี้ฉบับนี้สมบูรณ์ พยานจะปฏิเสธความรับผิดเพียงเพราะอ้างว่ากลัวติดคุกไม่ได้ใช่ไหมครับ จำเลยนิ่งอึ้ง ทนายจำเลยรีบลุกขึ้นขาน ค้านครับศาลทนายโจทก์กำลังสรุปข้อกฎหมายชี้นำพยาน ศาลพยักหน้าให้ทนายจำเลยซักค้านต่อ ทนายจำเลยจึงหันไปทางพยานโจทก์ คุณสอครับ ในวันที่จำเลยทำหนังสือรับสภาพหนี้โจทก์ไม่มีสัญญากู้เดิมมาแสดงใช่ไหม แล้วการที่โจทก์ฟ้องคดีเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทั้งที่เจ้ามรดกตายตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มันพ้นกำหนดหนึ่งปีตามอายุความมรดกไปนานแล้วคุณจะมาบังคับทายาทได้อย่างไร สัญญากู้เดิมเราคืนให้จำเลยไปในวันที่เขาเซ็นรับสภาพหนี้ครับ สพยานโจทก์ตอบอย่างใจเย็น ส่วนเรื่องอายุความทนายสมศักดิ์อธิบายให้ผมฟังว่าเมื่อมีการทำหนังสือรับสภาพหนี้ในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อายุความมรดกย่อมสะดุดหยุดลงตามมาตรา หนึ่งเก้าสามทับสิบสี่ และต้องเริ่มนับอายุความใหม่ สิบ ปีตามมูลหนี้เดิมนับแต่วันนั้นครับ สิชาเตรียมฎีกาเรื่องอายุความสะดุดหยุดลงให้ผมด้วยครับ ทนายสมศักดิ์กระซิบ เตรียมไว้พร้อมแล้วค่ะทนายอยู่ในแฟ้มสีน้ำเงินหน้าแรกค่ะ สิชาส่งเอกสารให้อย่างคล่องแคล่ว ทนายจำเลยพยายามพลิกเกม แต่หนังสือรับสภาพหนี้ที่คุณอ้างมันเกิดจากการบีบบังคับและโจทก์ยังยึดโฉนดที่ดินไว้โดยมิชอบถือเป็นการกักขังทรัพย์สินเพื่อต่อรองให้ทายาทจำยอมใช่หรือไม่ เปล่าครับ ทนายสมศักดิ์ลุกขึ้นแถลง ข้อตกลงเรื่องการยึดโฉนดเป็นประกัน เป็นความสมัครใจของคู่สัญญา ตามหลักเสรีภาพในการทำสัญญา ไม่ขัดต่อความสงบเรียบร้อย เมื่อหนี้ยังไม่ชำระ โจทก์ย่อมมีสิทธิยึดถือไว้จนกว่าจะได้รับชำระหนี้ครบถ้วนครับ สองเดือนต่อมา ณ ห้องพิจารณาคดีเดิม ศาลออกนั่งบัลลังก์เพื่ออ่านคำพิพากษา ทนายสมศักดิ์และเลขาสิชา นั่งรอฟังผลด้วยอาการสงบ ศาลพิเคราะห์แล้วเห็นว่า ข้อตกลงการใช้บริการบัตรและหนังสือรับสภาพหนี้มิได้เป็นข้อสัญญาที่ไม่เป็นธรรม การที่นายงอขู่ว่าจะแจ้งตำรวจ เป็นการเชื่อโดยสุจริตว่าตนมีสิทธิกระทำได้ตามปกตินิยม ไม่ถือว่าเป็นการข่มขู่ อันจะทำให้นิติกรรมเป็นโมฆียะ หนังสือรับสภาพหนี้จึงมีผลสมบูรณ์ เมื่อจำเลยลงลายมือชื่อรับสภาพหนี้ ย่อมทำให้อายุความมรดกสะดุดหยุดลง และเริ่มนับอายุความใหม่ สิบ ปี โจทก์จึงมีอำนาจฟ้อง ส่วนโฉนดที่ดินนั้น เมื่อคู่สัญญาสมัครใจให้ยึดถือไว้เป็นประกัน โจทก์ย่อมมีสิทธิยึดถือไว้ จนกว่าจะได้รับชำระหนี้ครบถ้วน พิพากษาให้จำเลยชำระหนี้ตามหนังสือรับสภาพหนี้แก่โจทก์ หลังจบการอ่านคำพิพากษา จำเลยเดินเข้ามาหาทนายสมศักดิ์ด้วยสีหน้ายอมรับในโชคชะตา ผมควรจะเจรจาตั้งแต่แรก ไม่น่าปล่อยให้เรื่องยาวขนาดนี้เลยครับ ความยุติธรรมบางครั้งก็มาในรูปแบบของหน้าที่ครับ ทนายสมศักดิ์ตอบเรียบๆสิชาครับ ช่วยประสานเรื่องการวางเงินชำระหนี้และคืนโฉนดให้เรียบร้อยด้วยนะครับ รับทราบค่ะทนาย เดี๋ยวสิชาจัดการประสานงานต่อให้ทันทีค่ะ ข้อคิดจากเรื่องนี้ หนี้แม้ไม่ใช่ผู้ก่อ แต่ในฐานะทายาทหากได้รับมรดกมา ย่อมต้องรับหน้าที่ชำระหนี้ไม่เกินกว่าทรัพย์มรดกที่ได้รับ และการลงลายมือชื่อในเอกสารใด ๆ มีผลผูกพันตามกฎหมายอย่างรุนแรง การใช้สิทธิตามกฎหมายโดยสุจริต ไม่ใช่การข่มขู่ และความจริงใจในการแก้ปัญหาหนี้สิน ย่อมดีกว่าการพยายามสู้คดีด้วยข้อเท็จจริงที่ไม่เป็นจริงครับ